เรื่องของน้องเฟิร์นค่ะ
อืม ครับ
ว่าที่ด็อกเตอร์นักศึกษาปริญญาเอกซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันก็มีความจริงด้านหนึ่งไปแล้วว่าเป็นเรื่องของคนคนเมา
อืม คนเมา
คนเมาคือนายสมมาตรที่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถคิดว่าน้องอ่ะมาจอดรถทับที่ตัวเองหลังจากนั้นก็เลยไปถามแม่บ้านว่ารถเนี้ยของใครแม่บ้านบอกอ๋อห้องนั้นไง
ครับ อืม รถใคร อา
ไอ้เจ้าสมมาตรก็เลยเดินขึ้นไปแล้วไปข่มขู่น้องตามคลิปเสียงที่คุณผู้ชมฟังไปก่อนหน้านี้วันนี้ไม่ย้อนเรื่องเก่าเพราะเรามีหลักฐานสำคัญคุณผู้ชมคะกลายเป็นว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดทับที่นายสมมาตรไม่ใช่รถน้องนะคะ
อ้าว
ไม่ใช่ วันนี้เราเจอเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ตัวจริงที่จอดและคิดว่าแย่งที่นายสมมาตรซึ่งนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะ หอเนี้ยเขาไม่ได้มีการฟิกที่จอดสมมาตรเองก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะจอดตรงนี้เป็นประจำเหมือนกันแต่สมมาตรเนี่ยใช้สิทธิ์ที่เป็นคนสนิทกับคนในหอแล้วกัน
ครับ
ชาวบ้านบอกมันจะชอบจะจอดตรงเนี้ยแล้วใครมาจอดทับที่ก็ไม่ได้
อืม
ซึ่งคนคนนั้นไม่ใช่น้องเฟิร์นเอาทีละมุมก่อนวันนี้หลักฐานสำคัญที่อมรินทร์ทีวีได้มาเป็นวินาทีตอนที่ตัวของ น้องเนี่ย ร่วงตกลงมาค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดใกล้กับอพาร์ตเมนต์บันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้จุดตรงนี้คือรถนายสมมาตรที่ขับมาจอดตรงนี้แล้วเข้าที่จอดไม่ได้ เนื่องจากว่ามีรถมาจอดแทนซึ่งจริงๆคนที่หอทุกคนยืนยันกับเราว่าที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของประจำของใครทั้งนั้น
อ้อ
สมมาตรเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดเอาไว้หลังจากนั้นรปภ.เดินไปเดินมาคุณผู้ชมคะนายสมมาตรโมโห ที่มีคนเอารถมาจอดทับที่ตัวเองเดินไปทุบรถคันนั้นด้วยนะ ซึ่งรถคันนั้นตามที่บอกก็คือไม่ใช่รถของน้องเฟิร์นนึกออกไหมแล้วคนที่ชี้เป้าให้ขึ้นห้องไปหาน้องเฟิร์นอ่ะคือยังไงอ่ะ
อืม
คุณผู้ชมดูภาพนะคะตอนที่นายสมมาตรเนี่ยทุบรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขึ้นไปทางด้านบนเพื่อจะไปตามหาเจ้าของรถหลังจากนั้นภาพที่เกิดขึ้นตามมาประมาณสักชั่วโมงเศษๆค่ะไม่ถึงด้วยสามตีสามห้าสิบแปดเดี๋ยวลบผิดสิบนาทีขออภัยไม่ถึงชั่วโมงสิบนาทีหลังจากนั้นเป็นเหตุการณ์ตอนที่ตัวของน้องเฟิร์นร่วงลงมาจากชั้นหก แล้วเพื่อนของน้อง ที่น้องอ่ะส่งข้อความไปหาจำได้ใช่ไหมเพื่อนของน้องอะค่ะลงมาที่ด้านล่างรถของสมมาตรยังจอดอยู่ที่ตรงนี้อยู่เลยแล้วเพื่อนเองก็ช็อกเลยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงตั้งแต่ต้น
อ้อ
อยู่หน้าหออยู่กับเพื่อนผมไม่กล้ากับเพื่อนกลัวเพื่อนเป็นอะไรแต่เพื่อนตลกไปเลย ผมผมไม่แน่ใจว่าเขา กระโดดหรือเขาพลัดตกเพราะว่าเขากลัวมากตอนเขาโทรหาผมมีคนเคาะห้องเขาอยู่ดังมากผม ผมได้ยินเสียงเคาะห้อง เขาเขาเคาะทำไมไม่รู้เขาด่าเขาด่าเสียงแบบเสียงดังมาก เขาไม่ได้มีปัญหากันเพื่อนผมไม่มีปัญหากับใครเลย อะไร ฮัลโหล เจอยังว่าใครขอ น่าจะใช่ ใครขอ ใครใครขอ ขอชั้นสองเหรอ เราขอทำไมอ่ะ ฮัลโหลครับ ครับผม ครับ ครับผมเมื่อกี้ผมแจ้งรถพยาบาลไปมาหรือยังครับ ใช่ครับ ลุงลุงเจอหรือยังว่าใครใครขอ ขอขอทำไม แต่มันไม่ใช่รถมันไง รถมันอยู่นู่น ครับ เพื่อนเพื่อนจะ เพื่อนกลัวกลัวนะครับครับเพื่อนกลัว ใช่ครับ ใช่ครับ เพื่อน โอ๊ย
คุณผู้ชมจำเพื่อนคนนี้ได้ใช่ไหมคะเพื่อนที่น้องเฟิร์นส่งข้อความไปแล้วก็บอกเฮ้ยมาเร็วๆมาเร็วๆแล้วหลังจากนั้นเพื่อนเองอ่ะบอกว่าไปหาน้องที่ห้องแล้วน้องไม่อยู่แล้วเนาะร่างของน้องอ่ะตกลงมาตรงนี้และได้ยินเมื่อสักครู่นี้ไหมรปภนิ่งมากเลยแล้วรปภคนนี้เราเจอหลายรอบนะคะเขาบอกอ๋อให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วขอไม่พูด
อืม เออไม่ยอมพูดอะไรเลย
ทั้งที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกตอนที่รถสมมาตรมาจอดสมมาตรไปทุบรถมอเตอร์ไซค์แล้วขึ้นไปตามหาเจ้าของรถข้างบน
รปภ.ก็อยู่
เห็นหมดเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่รปภเองเนี่ยเดินลงมาด้านล่างมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีดำเดินเคียงข้างกับรปภมาผู้ชายคนนี้คือลูกชายของนายสมมาตรนะคะ แล้วข้อมูลเนี่ยที่ยืนข้างๆกันเห็นไหม
อืม
มีรปภคนหนึ่งมีลูกชายสมมาตรอีกคนหนึ่ง นิ่งมากทั้งคู่ ทั้งที่ทุกคนน่ะรู้ความจริงหมดเลยว่านายสมมาตรขึ้นไปที่ชั้นหกและไปเคาะห้องน้อง คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ความจริงที่กำลังจะเปิดเผยคือน้องไม่ได้จอดรถทับที่ใครแล้วใครเป็นคนชี้เป้าผิด ให้น้องอ่ะต้องมาเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ วันนี้แม่บ้านค่ะป้าสา ป้าสาคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่วันก่อนน่ะร้องไห้กอดพ่อของน้องวันนี้ป้าสาก็ร้องไห้อีกเหมือนกันเพราะเห็นบอกว่าตำรวจก็เตรียมจะแจ้งข้อหาป้าสาด้วย
อืม ครับ อืม แล้วป้าสาเนี่ยนะครับ วันนี้ เปิดใจกับอมรินทร์ทีวีที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เลย วันนี้ก็พูดตรงๆ เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเครียดมาก เพราะ ถูกสมมาตรกล่าวหาว่าตัวเองชี้เป้าให้สมมาตรบุกขึ้นไปเคาะห้องของน้องเฟิร์น เหมือนกับว่าฉันเป็นคนมีส่วนร่วมในการทำผิดครั้งนี้ ทั้งที่ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยข่มตานอนหลับไม่ได้สักคืน เครียดแล้วก็ทำบุญให้กับน้องเฟิร์นทุกวัน ตอนนี้ไม่สนแล้วว่าสังคมจะกล่าวหาหรือต่อว่ายังไง ว่าเป็นต้นเหตุทำให้น้องเฟิร์นตาย แต่อยากบอกให้น้องเฟิร์นเข้าใจ ป้าไม่มีเจตนาที่จะให้สมมาตรขึ้นไปข้างบน
ตรงนอนหลับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนว่าเราอะ กระทำ ผิดทางอ้อม
อืม
ทุกคนก็
ครับ
เหมือนลูกเหมือนหลานที่มาอยู่กับเรา เราก็ เอ็นดูทุกคน
สุดสุดท้ายถามตรงๆคุณป้าเครียดไหมว่าถ้าตำรวจมีการเรียกตัวแป๊ะเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มคุณป้ากังวลไหมว่าจะโดนคดีหรือโดนแบบความผิดไปด้วยในมุมคุณป้านะตอนนี้
ก็ว่าไปตาม ข้อเท็จจริงเนาะ
คุณผู้ชมคะป้าพูดไปก็ร้องไห้ไปป้าก็บอกว่าถ้าต้องโดนดำเนินคดีจริงๆป้าก็พร้อมนั่นแหละเพราะป้าก็มีส่วนผิดด้วยซึ่งป้าเองเนี่ยไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.โชคชัยไปแล้วนะคะซึ่งทางด้านของพันตำรวจเอกวิทยารองผู้กำกับสน.โชคชัยบอกว่าในเหตุการณ์นี้มีทั้งรปภ.มีทั้งแม่บ้านซึ่งวันนี้ความจริงปรากฏแล้วว่าแม่บ้านชี้เป้าผิดรถของน้องไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย
อืม
ก็เห็นบอกว่าน่าจะต้องเข้าใจผิดกันหมดอะค่ะก็อาจจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับทางฝั่งของคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนี้แม่ของน้องคุณผู้ชมตัวของคุณแม่เองก็บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดน่ะ
อืม
คือลูกอะอยู่ดีๆต้องมาตายฟรีแบบนี้เหรอนึกออกใช่ไหมคะน้องก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยด้วยซ้ำแล้วลูกต้องมาตายแบบนี้แม่บอกว่าก่อนหน้านี้พ่อเนี่ยพ่อเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าน้องเป็นคนขี้ตกใจหวาดผวาแม่บอกจริงๆไม่ขนาดนั้นลูกเนี่ยเป็นผู้หญิงกล้าหาญแล้วก็ไม่ได้ขี้ตกใจแต่สถานการณ์นั้นจำคลิปเสียงได้ใช่ไหมเชื่อว่าใครก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดอ่ะเพราะไม่รู้ว่าไอ้ผู้ชายที่มันเคาะประตูอ่ะมันจะเข้ามาทำร้ายหรือเปล่า
ครับ อืม คือแล้ววันนี้ฮะคุณผู้ชมครับคือแม่ของน้องเฟิร์นเองนะพูดเลยนะ สิ่งที่พ่อเขาบอกว่าลูกเป็นคนขี้ตกใจอันเนี้ย คือได้ยินเสียงดังไม่ได้แล้วหวาดผวาตกใจไปทุกเรื่องคือมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเธอเป็นคนเลี้ยงลูกมาเองลูกสาวกล้าหาญแล้วไม่ได้ขี้ตกใจผวาไปซะทุกเรื่องจนเหมือนคนสติแตกไม่ใช่ สถานการณ์ตอนนั้นสัญชาตญาณเอาตัวรอดมันเป็นเรื่องของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วที่ลูกเลือกที่จะปีนหนีออกมาเพื่อให้พ้นจากวิกฤตที่อยู่หน้าประตูห้องแล้วแม่บอกเลยนะฮะ ว่าจะเอาผิดทั้งสามคน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ลูกตาย โดยเฉพาะป้าสาแม่บ้านที่เป็นคนบอกเลขห้องของลูกสาวเธอ ถ้าป้าไม่บอกเลขห้องเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าป้าไม่ชี้ว่านี่ไงรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดทับที่คือรถของลูกเรื่องราวนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น แล้วที่พ่อพ่อของเฟิร์นบอกว่าให้อภัยป้าสา แม่พูดเลยนะ
อืม ค่ะ
พ่อไม่ได้เลี้ยงลูกสาวมาคุณไม่มีสิทธิ์ให้อภัยใครก็ได้คุณมีหน้าที่แค่เรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกส่วนแม่
อืม
เลี้ยงเขามาจนโตป่านนี้มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเอาเรื่องทุกคนที่ทำให้ลูกเธอตาย
แต่มันไม่ใช่รถมันไง รถมันอยู่นู่น
มันให้อภัยไม่ได้หรอกลูกเพราะว่าถ้าเขาไม่พูดห้องเพราะเพราะเขาไม่ไม่มีสิทธิ์อะไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกข้อมูลของของคนในห้อง ถ้าเขาไม่พูดทุกอย่างก็ไม่เกิด มันมันง่ายไป ถึงเขาจะใครจะว่าเขานิสัยดีแต่มันก็ง่ายไป แล้วยิ่งไปให้ข่าวว่าลูกหวาดกงหวาดกลัวเป็นคนขี้กลัวตั้งแต่เด็กมันไม่ใช่ อืมเขาไม่ได้เลี้ยง เขามารู้แค่เขางูปลาปลาแล้วเขาเอามา ไอ้เรื่องที่เขาไปเดินเรื่องให้ลูกเราไม่ว่าหรอกเข้าใจนะแต่แบบว่า ถ้าต่างคนต่างเดินเรื่องอ่ะ มันไม่สุดอ่ะ เรื่องมันก็จะคนนู้นพูดอย่างคนนี้พูดอย่างทั้งที่เขาก็ไม่ได้รู้อ่ะเออ แต่แม่เป็นคนรู้ดีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องรู้หมด อืม เขาเพิ่งจะโผล่มา ลูกแม่กำลังจะเป็นด็อกเตอร์จะมาให้แม่หมื่นสองหมื่นมันไม่ใช่อ่ะ นะ เขาเป็นเสาหลักของแม่ใช่ ให้ ไม่ได้ไม่ได้ขอลูกแม่คืนได้ไหมล่ะ
อ้าวคุณผู้ชมวันนี้พ่อกับแม่มองต่างแล้วนะคะพ่อให้อภัยเพราะวันนั้นป้าสามากอดพ่อแล้วร้องไห้แต่วันนี้แม่บอกจะให้อภัยได้ยังไงชี้เป้าไปให้ลูกฉันตายทั้งที่ลูกอาจจะเข้านอนอยู่แล้วคุณผู้ชมคะ
อืม
และล่าสุดเรื่องของรถวันนี้รถมอเตอร์ไซค์คันที่จอดทับที่สมมาตรจริงๆเจ้าของรถชื่อว่าคุณแฟง คือคุณแฟงเนี่ยเอาอย่างนี้เข้าใจว่าภาษาที่ชี้เป้าผิดไปน่าจะเป็นเพราะว่าคุณแฟงอยู่ชั้นเดียวกันกับน้อง
อืม
ก็คือชั้นหก คุณแฟงบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหากันกับสมมาตรเรื่องจอดรถเนี่ยแหละแล้ววันที่เกิดเหตุก็สามีก็จอดอีกซึ่งทำไมอ่ะก็มันเป็นที่ไม่ได้ประจำอ่ะ
โอ้ใครก็ต้องจอดได้
ใครก็จอดได้ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของแต่นายสมมาตรขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาตามภาพที่เห็นแล้วไม่พอใจทุบรถนะคะหลังจากนั้นขึ้นไปโวยวายถามหาว่าใครแต่สุดท้ายไปผิดห้องฟังเสียงคุณเฟิร์นเจ้าของรถตัวจริงค่ะ
แต่สรุปที่ผ่านมาแฟนหนูครับ เนี่ยก็เคยมีปัญหากัน
คนนั้น ถามว่าเคยมีปัญหาไหมก็
<coughs> ไอ้เรื่องล้างรถ
ใช่ก็เขา
นานยังเหตุการณ์เนี้ย
นานแล้วพี่หลายเดือนแล้วนะ
สามเดือน
ประมาณนั้นได้นะ
ประมาณสามเดือนที่แล้ว
แต่ไอ้เรื่องมองหน้ากันเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เองเมื่อเดือนก่อนเนี่ย
มองหน้ากันคือเหมือนสวนกันระหว่างลงลิฟต์
สองเดือนละ ใช่
แล้วก็คอมเมนต์กันเลยอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่ ส่วนกันคือขับรถมาจอดคือเขาขับรถมาจอดแล้วเขากำลังจะออกไปแล้วเหมือนกับว่า
อ่า อืม
แฟนหนูบอกว่าเขามองหน้าแบบไม่ละสายตาเลยแล้วมันก็ไม่ได้มันไม่ได้กลัวไงพี่มันก็มองกลับ
แต่แฟน เออแฟนเราก็งงว่าทำไม
เออใช่คือมึง
มา
โอ้คุณผู้ชมครับคือนี่คือมุมของคนที่เขายืนยันนะว่าตัวเองรู้เช่นเห็นชาติกับพฤติกรรมของสมมาตรเคยมีปัญหากันมาก่อนแล้วน้องเฟิร์นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย อีกคนหนึ่งแล้วกันคุณแหม่มคนที่เคยอยู่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้แล้วก็มีปัญหากับสมมาตรมาก่อนอีกเหมือนกันเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่คุณแหม่มทะเลาะกับสมมาตรเนี่ยเกิดขึ้นไม่ถึงปีเลยนะที่ผ่านมาเคยขี่มอเตอร์ไซค์จอดหน้าอพาร์ตเมนต์ จอดตรงนี้แหละแล้วสมมาตรเขาอ้างบอกเขาล็อกไว้เป็นที่จอดประจำของตัวเองสมมาตรเนี่ยนะฮะอยู่ๆก็มาเคลื่อนย้ายรถฉันออกไปไว้ที่อื่นแล้วเอารถตัวเองมาจอดห้าวขนาดไหน เป็นเจ้าของที่หรือไงห้ามคนอื่นมาจอดอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ไม่ได้มีการล็อกที่จอดแต่มีสมมาตรแค่คนเดียวที่เขามีสิทธิ์ จอดแบบนี้แล้วก็เอารถคนอื่นไปทิ้งไว้ที่อื่น ดูฮะพฤติกรรมของสมมาตรลองฟังเสียงคุณแหม่มดู
ก็มีแค่คันเขาอะค่ะที่จอดอยู่คนเดียว
คันสมมาตรนี่จะต้องถูกล็อกเป็นที่จอดประจำใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ก็คือพี่สาวเขาจะล็อกไว้ให้คนที่ก่อเหตุอะประจำคนอื่นเขาก็แบบจอดไม่ได้
อืม อืม
คือใครไปจอดอะเขาก็จะแบบเอารถออกไปเลยแล้วเอารถตัวเองอะจอดเข้าแทน
อ๋อคือคือคนก่อเหตุจะเป็นคนเลื่อนเองหรือตัวทางเสมียนอพาร์ตเมนต์เป็นคนเลื่อนนะครับ
อ่าที่หนูเจอก็คือเขาเลื่อนเองคนก่อเหตุเลื่อนเอง
คุณผู้ชมคะมีแต่สมมาตรที่มีที่จอดรถประจำเพราะคนดูแลอพาร์ตเมนต์ ไม่รู้ว่าผู้จัดการหรือว่าแม่บ้านกันแน่เป็นคนสั่งว่าเฮ้ยคนอื่นไม่จอดนะห้ามจอดไม่ให้จอดตรงนี้ที่ผ่านมามีปัญหากับทุกคนเพราะเขาไม่รู้ไงมันไม่ได้มีป้ายเอาไว้นี่ว่าเนี่ยที่จอดรถของคุณสมมาตรล่าสุดวันนี้ทนายไพศาลบอกว่าพร้อมช่วยเหลือครอบครัวของน้องเฟิร์นอย่างถึงที่สุดเพราะคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วการสอบปากคำพยานเพิ่มอะค่ะน่าจะเข้าข่ายทำคนตายโดยไม่เจตนาทนายไพศาลบอกด้วยนะจริงๆตำรวจออกหมายจับเลยก็ได้นะเพราะก่อนหน้านี้ที่ปล่อยตัวไปคือข้อหามันเบาแต่ตอนนี้มันเป็นข้อหาหนักจะจับก็ยังได้
อืม อืม
ทนายถึงถามไงว่าก่อนเกิดเหตุขนาดเกิดเหตุหลังเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุคนเมาเนี่ยเขาบอกว่าห้องนี้ห้องไหนเขาไม่รู้เขาโทรไปถามแม่บ้านแม่บ้านไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านโทรบอกว่าน่าจะเป็นน้องห้องนี้นั่นคือก่อนเกิดเหตุถ้ามีรปภอยู่คนเมาตรงนั้นเนี่ยมันต้องตอบได้แล้วป้องกันเหตุแล้วแล้วขนาดเกิดเหตุพอเห็นไอ้คนนี้จะขึ้นไปรปภก็ต้องบล็อกต้องห้ามเพราะเมาถูกต้องไหมแล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยรปภอยู่ไหนข้อเท็จจริงทนายไม่รู้ทนายตั้งคำถามว่าอยู่ไหนคดีอาญามันง่ายๆก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุมีเท่านั้นแหละนะฝากตั้งคำถามเนี่ยไปยังเจ้าของอพาร์ตเมนต์แต่ในส่วนของป้าแม่บ้านนะครับรวมทั้งเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็ต้องมีส่วนรับผิดในทางละเมิดนะครับว่าถือว่าเป็นผู้ให้เช่าตามสัญญาเช่านะครับแล้วก็มันเกิดมาตรการความไม่ปลอดภัยทำให้เกิดการเสียชีวิตก็ต้องไปฟ้องร้องทางแพ่งเรียกค่าเสียหายเบื้องต้นที่เขาจ่ายเงินมา สองหมื่น อะไรเนี่ยก็เสมือนว่าเขาเนี่ยจะเป็นค่ามนุษยธรรมอะไรหรือเปล่าแต่ในทางทางที่ด็อกเตอร์เนี่ยเขากำลังจะเป็นว่าที่ด็อกเตอร์ฐานานุรูปเขาดีเนี่ยมันจะมีทั้งค่าปลงศพค่าขาดไร้
คุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นงานนี้ไม่ได้มีผู้ต้องหารายเดียวแน่เพราะมันมีการบอกห้องแล้วก็ผิดไป
ครับ
แล้วสุดท้ายลงเอยด้วยการตายของคนดีๆคนหนึ่งซึ่งกำลังจะเป็นอนาคตของชาติเลยนะคะ